ต่อไปรัฐบาลนะครับใครยังไม่เห็นรัฐบาลเนาะรัฐบาลลอตเตอรี่เขาน่าจะเปิดขายเปิดจำหน่ายอันนี้คือให้แนวทาง ล่างอย่างเดียวนะคือซื้อลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเอาไปซื้อบนนะ คือ ความเป็นไปได้นะครับงวดที่แล้วเนาะที่อาจารย์ให้สูตรก่อนกสินเนี่ยว่าศูนย์มันมาศูนย์แต่ศูนย์ไม่ถึงนะ ก็เป็นเน้นอยู่08กับ06นะซึ่งมันไปชนกับไฟฟ้านะมันเป็นสูตรของมันอยู่แล้ว แล้วก็เลยว่านะเอามาเทียบเคียงมาวิเคราะห์คือสูตรนี้มันเป็นสูตรล่างโดยตรงว่ามันมาลักษณะล่างอยู่หลาย3ครั้งก็เลยถือว่าเป็นฟันธงล่างก็แล้วกันสูตรนี้นะครับ ก็มาวิเคราะห์แล้วทุกคนพิมพ์รัฐบาลนะครับรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่1ตุลาคมนะครับนะ64นะครับกับผมก่อนกสิณทุกคนพิมพ์รัฐบาลนะครับรัฐบาลไทยนะ รัฐบาลนะครับทุกคน
ชายเอาโชคมาฝากอยากให้รวยกันทุกรายดวงดีก็จัดไป
ยก 2ครับรัฐบาล
ถูกรางวัลใหญ่กันทุกคน จ้ว
รัฐบาลนะครับ
ชีวิตมีขึ้นมีลงน้ำทะเลน้ำโขงก็มีลงมีขึ้น ดวงคนก็เป็นแบบนี้ มีดีมีร้ายมีราบรื่น ดวงเฮงถึงคราวมันจะรวยอยู่ดีๆก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเย้ คนมันจะรวยช่วยไม่ได้พี่น้องเอ้ย
รัฐบาลนะครับรัฐบาล คุณดารดีน่าจะอยู่ในห้องของอาจารย์จัดมาแล้วจ้ะนะ เดี๋ยวจริงๆในใจชอบอยู่หางเดียว แล้วอาจารย์ให้4หางนะครับก็คือกันไว้เรียบร้อยแล้วแต่ชอบอยู่หางหนึ่งเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยประจำงวดวันที่1ตุลาคม64นะครับ กับผมกรกาฬสินธุ์นะครับ ให้ก่อนนะครับให้ก่อนเพราะว่าเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับวันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระก็ลองเอาไป เสี่ยงทายนะครับนะเสี่ยงทายก่อนนอนดูอธิษฐานดูมันใช่ไหมเลขตัวเดียวนะครับฟันตัวเดียวเนี่ยก็คือวิ่งรูดตัวเดียวนะครับส่วนเจาะไปสี่หางชอบตัวไหนก็ ไปพิจารณาเอานะครับมันเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ นะประมาณนี้นะครับนะ ฟันล่าง9นะครับ นี่คือแนวทาง รัฐบาลประจำงวดวันที่1นะครับนะ ประจำงวดวันที่1ตุลาคมฟันล่าง ชอบตัวไหนนะครับลองดู ในใจนะครับชอบแถวล่างนะในใจของอาจารย์เนาะ <laughs> ลองดูนะครับ อันนี้คือ9นะครับ ซื้อลอตเตอรี่นะครับ เวลาจะได้ประหยัดงบนะเกิดไปเล่น อย่างอื่นก็ไม่ต้องเล่นล่างอย่างเดียวนะครับนะคือ ทำไว้แล้วนะครับเน้นให้สมาชิกในห้องไลน์ไว้เรียบร้อยนะครับตั้งแต่หลังหวยออกเพราะว่า อาจารย์ใช้การประมวลผลงวดที่แล้วผ่านมานะที่อาจารย์ว่า งวดที่ผ่านมาบนชอบ5กับ6นะครับ5มันก็ไปบน แต่อาจารย์เห็นว่าเลขทูปมันมา5 6เนาะ ก็ส่วนล่างนะครับ0มันมาอาจารย์นะ ให้แค่08กับ06นะก็เลย ยึดสูตรบนล่างเลยนะครับโอเคเนาะเห็นแล้วเนาะ ลองเอาไป อธิษฐานเสี่ยงทายดูนะครับนะ ว่า มันจะ สมพงกันไหมนะจะมีโชคมีลาภไหมอะไรต่างๆลองนะมันตรงกับ เลขมงคลของเราไหมเลขที่ชอบที่ใช่ไหมนะไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับเอาไปอธิษฐานเสี่ยงทาย นะตั้งจิตอธิษฐานดู นะครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะผีบ้านผีเรือนนะคน ดูนะครับนะมันชอบไหมถ้าชอบค่อยจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่ได้ว่ากันอันนี้คือเป็นเพียงแนวทาง นะครับนะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ อาจารย์ขึ้นหน้าขาวแท้ <laughs> โอ้ยอย่าให้อาจารย์ไปบอกเดี๋ยวเป็นการโปรโมทเขานะผมก็ขาวทำไมหน้าอ่อนละม่อนละไมนะอาจารย์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะแต่บอกนะเคล็ดลับคืออาจารย์เคยใช้เซรั่มตัวคิวนะ เซรั่มตัวคิวนะครับก็ใช้มาก็ถือว่านานอยู่เห็นป้าคนหนึ่งอายุ60กว่า 60กว่าหน้าใสปิ้งเนียนนะครับเหมือนของอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะ60แล้วนะครับแต่ผมขาวหน้าก็คืออย่างนี้ อันนี้ถือว่ามันใช้แล้วมันดีมันกระชากไวจริงๆก็บอกต่ออันนี้สำหรับคนรักสวยรักงามเนาะ พวกสาวๆพวกผู้หญิงนะก็ลองเอาไปใช้ดูไม่จำเป็นเฉพาะผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับออกแดดมันก็ จะ ทำให้ ผิวหนังของเรามันมีมันนะครับแอนตี้คือระงับกับแดดต่อต้านแดดนิดหนึ่งมันจะไม่ดำไม่คล้ำอย่างนี้นะครับลองเอาไปใช้ดูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาหรอกนะแต่คือใช้แล้วก็ทุกคนเห็นใครๆเขาก็ทัก เขาก็เรียกว่าน้องน้องน้องตลอดนะแต่จริงๆอายุก็มากแล้วล่ะ <laughs> นะครับลองเอาไปใช้ดูเนาะนะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือให้เฉพาะแนวทางไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ไม่มีอะไรนะครับประมาณนี้นะครับรัฐบาลส่วน แนวทางบนเนาะนะค่อยติดตามอีกสักระยะหนึ่งนะครับยังไม่เร่งไม่รีบหรอกอันนี้เอาไปเสี่ยงทาย เอาดูนะครับวันนี้วันโกนพรุ่งนี้วันพระนะครับนะลองเอาไปอธิษฐานดูเนาะนะมันชอบมันใช่เหมือนกันไหมนะชอบก็ค่อยจัดไม่ชอบก็ไม่ต้องนะครับนะ ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับประมาณนี้แหละนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะครับนะส่วน เราก็อย่าลืมแหละนะครับอันนี้ก็ทั้งเราทั้ง ฮานอยก็ถือว่า มาดีเดี๋ยวก่อนจากกันนะครับขอให้สายด่วนฮานอย VIP นิดหนึ่งนะครับ อาจารย์ยังไม่ได้ลงในห้องไลน์ สายด่วนฮานอย VIP นะครับวิ่งรูด5นะครับเน้นตัวเดียว52นะครับนะ VIP เนาะนะ ฮานอย VIP ลองดูนะครับนะก่อนจากกันเนาะขอทุกคนโชคดีร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆสวัสดีครับ
ผมกรกาฬสินธุ์มาไล่ให้ได้ยินได้ดูทางออนไลน์ ขอบคุณแฟนคลับที่เฝ้าติดตามทั้งหญิงชายเอาโชคมาฝากอยากให้รวยกันทุกรายดวงดีก็จัดไป ถูกรางวัลใหญ่กันทุกทุกคน